สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SlowMoji Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมไคจูหมายเลขแปดนะครับอ่าวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่นะครับ อัปเดตเข้ามานะครับ แจกเพชรกันฉ่ำๆเพียบๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะแนะนำนะครับว่าจะต้องทำยังไงถึงจะได้เพชรที่แจกในกิจกรรมได้แบบครบๆนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนแรกนะครับ จริงๆก็จะมีอยู่ในจดหมายนะครับ เผื่อเพื่อนๆที่ไม่ได้กดจดหมายดูเนาะเออจริงๆเกมเนี่ยมันไม่ค่อยเด้งนะในจดหมายก็คือเราต้องกดเข้ามาดูบ่อยๆนะครับอ่าวันนี้ก็จะมีเพชรห้าร้อยเพชรนะครับ กดรับได้เลยในจดหมายนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนแรกนะครับ รับไปก่อนเลยห้าร้อยเพชรฉ่ำๆนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมชวนเพื่อนนะครับอ่าตรงนี้เนาะก็จะอยู่ในหน้านี้กดเลื่อนทางซ้ายได้เลยนะครับ กดที่หน้า เอ่อมีนะนะครับเนี่ยกดเข้ามาเลยนะครับ ตรงนี้เนาะก็ในกิจกรรมชวนเพื่อนนะครับ จะได้ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับ ก็คือเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เป็นการชวนเพื่อนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งร้อย เป็นการแชร์เนาะตรงแชร์ผมกดไปแล้วก็กดแชร์แล้วก็ได้เลยนะครับ แค่จิ้มไปก็ได้เลยเนาะทีนี้ในส่วนของการชวนเพื่อนนะครับ มันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับ ก็คือเพื่อนเรานะครับที่เราจะไปชวนเขาเนาะเอ่อเงื่อนไขเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟังเงื่อนไขก่อนนะครับ เงื่อนไขก็คือเพื่อนเราต้องเป็น ไอ ดี ใหม่นะครับ หรือไม่ก็เป็น ไอ ดี นะครับที่ไม่ได้เข้าเกมมาตั้งแต่วันที่สองกันยายนแล้วเท่านั้นนะครับอ่าเอาง่ายๆก็คือเป็น ไอ ดี ใหม่นั่นแหละนะครับ จะง่ายกว่าเนาะเออเข้าใจง่ายกว่าโอเค แล้วก็วิธีการชวนนะครับ วิธีการชวนเพื่อนก็คือให้ดูที่โค้ดของเรานะครับ มันจะมี invitation invitation code นะครับ อยู่ด้านซ้ายล่างตรงนี้เนาะเออก็เอ่อให้เอ่อเรากด copy แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยก็ได้นะครับ หรือนะครับ หรือเราจะกดแชร์ตรงนี้เลยก็ได้ ซึ่งมันก็จะให้เราเลือกนะครับ ว่าจะส่งไปทาง ไลน์ ส่งไป Facebook อะไรก็แล้วแต่เรานะครับ แต่นะครับสำหรับคนที่ไม่มีเพื่อนล่ะทำยังไงนะครับ <laughs> โอเค ผมก็จะอาจจะใช้แนวทางนี้เหมือนกัน ไม่มีเพื่อนไม่ต้องไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ไม่ต้องน้อยใจไปทำได้นะครับทำได้ด้วยตัวเองเนาะเดี๋ยวผมจะแนะนำว่าทำยังไงเนาะก็คือเออเรานะฮะให้เราไปสร้าง ไอ ดี ใหม่ แต่ผมแนะนำว่าเราเราอย่ามาสร้างในเครื่องเดียวกัน เดี๋ยวจะงง เดี๋ยว ไอ ดี จะหายซะเปล่าๆเนาะถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้สร้างอีกเครื่องนึงนะครับ จะ safe กว่าเนาะอืมคือผมกลัวเพื่อนๆพลาดไม่ใช่อะไรหรอกมันซับซ้อนนะครับ แต่ว่าถ้าเอาง่ายๆก็คือเล่นคนละเครื่องไปเลยเนาะอืมทีนี้ในเครื่องใหม่นะครับ ก็คือให้เราเอ่อเล่น ไอ ดี ใหม่นะครับ แล้วก็เล่นให้จบโหมดฝึกสอนเนาะพอจบโหมดฝึกสอนปุ๊บนะครับ มานี่มาที่หน้านี้เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็เอ่อที่หน้ามีนะเนาะแล้วก็ตรงปุ่มแชร์ตรงเนี้ยครับ มันจะเป็นปุ่มให้กรอกโค้ดนะครับ แล้วก็เอาโค้ดตรงซ้ายล่างของเราตรงเนี้ยครับไปกรอกนะครับ พอกรอกเสร็จปุ๊บนะครับเอ่อเพื่อนเราเนาะสมมุติว่าเป็นเพื่อนเราหรือไม่ก็ ไอ ดี ไอ ดี ใหม่ของเรานะครับ จะได้เพชรฟรีด้วยห้าร้อยเพชรนะครับ แต่นะครับ ไอ ดี เอ่อหลักของเรานะครับ ก็จะได้เพชรตรงนี้สองร้อยเพชรนะครับ ซึ่งเพชรตรงเนี้ยจะถูกส่งไปในจดหมายนะครับเอ่ออย่าลืมนะเราต้องไปกดรับในจดหมายนะครับ ถ้าเราไม่กดรับเอ่อเพชรตรงนี้จะหายไปนะครับ ภายในเก้าสิบวันเออก็เนี่ยครับเราสามารถปั้น ไอ ดี นะครับใหม่เนาะแล้วก็กดชวนเองได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือทำให้ครบนะครับเอ่อห้าคนนะครับเราก็จะเก็บเพชรตรงนี้ได้ครบเลย หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับที่เป็นการชวนเพื่อนเนาะอืม โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ กิจกรรมชวนเพื่อนก็ไม่ยากเนาะก็คือเราเรามีเวลาอยู่พอสมควรแหละนะครับ ก็ใครว่างๆก็นั่งรี ไอ ดี ไปอ่านั่งรี ไอ ดี เล่นแล้วก็กดชวนเพื่อนเอ่อชวนเอ่อกดกรอก invitation code ของเราไปเนาะตรงนี้ก็จะได้เพชรไปนะครับโอเค จบนะครับในส่วนของการชวนเพื่อนเนาะแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ อันนี้ตื่นเต้นมาก <laughs> กิจกรรมสุดท้ายคือ Fierce Battle แบบจำกัดเวลานะครับ มันอยู่ในหน้า Fierce Battle เรานั่นแหละนะครับ แต่ว่าไอคอนมันอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงเนาะอ่าเรากดเข้ามาดูเนี่ยครับ ถ้าเรากดด้านบนเนี่ยจะเป็น Fierce Battle ที่เราเคยเล่นไปแล้วนะครับ ส่วนอันใหม่นะครับจะเป็นกิจกรรมจำกัดเวลาเนาะก็จะมีเวลาอยู่เอ่อสองอาทิตย์ด้วยกันนะครับเอ่อตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกเอ่อวันให้ก็คือจริงๆ ถ้าเรานับไปครับมันจะหมดวันที่ หนึ่ง ตุลาพอดีเลยนะครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาเล่นกันแล้วกันมันพอมีเวลาพอสมควรแต่จริงๆผมจะบอกว่าเล่นวันเดียวก็จบแล้วนะ <laughs> มันง่ายมาก <laughs> มันง่ายมากนะครับ Fierce Battle ก็ใน Fierce Battle แบบจำกัดระยะเวลานะครับ ตรงเนี้ยเอ่อมันจะอยู่ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาเนาะเมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว แล้วก็เพชรที่ได้ตรงเนี้ยครับจะได้ทั้งหมด แปดร้อย เพชรนะครับเล่นให้ครบทุกด่านนะครับ แล้วกด reward ตรงนี้เนาะแล้วก็กดรับนะครับจะได้ทั้งหมด แปดร้อย เพชรด้วยกันอ่านี้ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้จะเป็นอีกหน้าหนึ่งอ่าตรงนี้ครับ reward ตรงนี้ผมกดรับไปแล้วนะครับได้ แปดร้อย เพชรแล้วก็จะได้ของอื่นๆเอ่อไปด้วยเนาะมันก็จะมีเศษไอเศษเกลือ Unipass ใช่ไหมอ่าเอาไปแลก Unipass ได้อะไรประมาณนี้นะครับโอเค แล้วก็ Fierce Battle แบบจำกัดเวลานะครับก็จะมี สิบห้า ด่านด้วยกันนะครับเหมือนกันเลยเหมือนกันกับ Fierce Battle ปกตินะครับแล้วก็เออมันจะมีสิ่งที่แตกต่างนะครับจาก Fierce Battle แบบปกตินะครับก็คือจะมี buff พิเศษนะครับมี buff พิเศษเฉพาะโหมดนี้เท่านั้นนะครับเออตรงนี้ก็จะเป็น buff จะอธิบายอยู่ด้านบนเนาะก็จะมีเพิ่มเติม damage เพิ่ม defense เพิ่ม crit damage อะไรอย่างนี้เนาะเออก็นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับจริงๆอันนี้ดีมากๆแต่ผมว่ามันมาช้าไปนิดนึงนะครับก็คือเป็นเอ่อมีตัวละครให้เราลองเล่นในโหมดนี้ด้วยนะครับก็คือจะมีเรโนนะครับเออเรโนเนาะแล้วก็จะมีซากันนะครับสองตัวเลยให้เราลองเล่นได้ทั้งคู่นะครับจริงๆควรจะมาพร้อมตัวละคร <laughs> หมดเนี่ยอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับมาช้าดีกว่าไม่มาโอเค อ่าซึ่งตรงเนี้ยครับจริงๆทางเกมเขาอธิบายมาแล้วนะครับว่า Fierce Battle แบบจำกัดเวลาตรงนี้เนาะมันจะยากนะครับจะยากกว่าแบบปกตินะครับเดี๋ยวเรา <laughs> จริงๆผมลองเล่นแล้วมันก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะเออโอเคเดี๋ยวผมแนะนำทีมเลยดีกว่าเดี๋ยวผมแนะนำทีมด้วยนะครับทีมที่ผมใช้ผ่านเนาะผ่านแบบง่ายๆเลยคือใช้แค่สองตัวเท่านั้นนะครับเออทีมเออมันจะต้องลงทั้งสองเออลงสองทีมเนาะแล้วก็ผมจะลงไปทีมละสองตัวนะครับก็คือทีมแรกเออด่านแรกนะครับผมใช้เรโน่นะครับบวกไคจูนะครับคือผ่านง่ายเลยนะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งนะครับก็เป็นซากันนะครับบวกกับเกนนะครับซึ่งอันเนี้ยผมลองและลองเซตไขว้ไปไขว้มานะครับอันนี้คือง่ายสุดนะครับเพราะว่ามันจะเอ่อตรงธาตุนะครับแล้วมันจะเบรกบอสได้ง่ายนะครับเบรกบอสได้ง่ายมากแล้ว auto ผ่านเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองไปให้ดูว่าผ่านยังไงโอเค มา อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ ผมจะไม่กดอะไรทั้งสิ้นนะ ผมปล่อย auto เลยเออเพราะว่าตัวละครมันชนะธาตุนะครับ ชนะธาตุแล้วพอมันเบรกบอสได้ครับ มันจะตีบอสแรงมากๆนี่ครับทีมแรกก็เป็นเรโน่กับไคจูไปเลยนะครับ เออแต่ว่าเออตรงเนี้ยครับมาถึงตอนที่เราลงด่านสิบห้าเนาะลงด่านสิบห้าเนี่ยเออมันจะไม่ได้เจอบอสทันทีเนาะเพราะว่าในด่านจะมีสอง wave นะครับก็คือ wave แรกจะเป็นตัวกิกี้ก่อนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ผ่านง่ายอยู่แล้วนะครับแต่ส่วนที่เป็นบอสเนี่ยจะค่อนข้างยากนะอืมจากที่ผมลองเล่นถือว่าค่อนข้างยากเลยถ้าเราเซตทีมมาโม่ๆซั่วๆคือไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านอืมก็ก็ถือว่ายากแหละนะครับตามที่เกมเขาบอกไว้นะว่ามันจะยากกว่าด่าน Fierce Battle แบบปกติเนาะอืมก็อาจจะต้องดูเรื่องของธาตุดูเรื่องของการเบรกบอสให้ได้นะครับมันก็จะง่ายขึ้นอ่า ซึ่งตรงเนี้ยผมเลือกมาแล้วอ่าเนี่ยเราไปเลยนี่ไงบอสมาแล้วนะครับ โอเคบอสเป็นไคจูหมายเลขสองนะครับ อ่าเนี่ยครับถ้าสังเกตก็คือบอสมันจะแพ้ธาตุที่เป็นดอกไม้เนาะจริงๆใช้เกนก็ได้แต่ผมแนะนำใช้เรโน่ดีกว่านะครับเพราะว่าด่านแรกอ่ะบอสมันจะเป็นเดี่ยวนะครับเป็นบอสเดี่ยวเออแต่ว่าด่านที่สองครับบอสมันจะมีลูกน้องด้วยนะครับก็คือด่านแรกผมแนะนำให้เป็น damage เดี่ยวแล้วให้มันตรงธาตุมันจะง่ายสมมติว่าเราไม่มีเรโน่ไม่มีไคจูทำไงก็คือพยายามดูธาตุตรงนี้ครับเออดูธาตุให้ตรงที่เป็นรูปดอกไม้นี่เนาะอืม โอเค เนี่ยครับเรโน่มันยิงไปก็แตกเห็นไหมแตกยับเลยครับแตกง่ายมาก จริงๆเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะค่อยๆแตก ค่อยๆแตก attribute boss ไปเรื่อยๆเนาะจนหมดนะครับพอหมดเสร็จปุ๊บนะครับทีนี้เป็นช่วงที่เรากระหน่ำแล้วนะครับกระหน่ำทำ damage แล้วก็ปิดเกมได้เลยนะครับ อ่านี่ไงต่อยไปโอ้ขนาดบอสยังไม่เบรกบอสยังไม่เบรกไคจูต่อยไปสี่หมื่น <laughs> ยังเถื่อนเออ อันนี้ แต่จริงบอสตัวนี้ค่อนข้างยากโอ้เป็นไง skill อลังการโอ้โหพ่นไฟเผาเผาทั้งเมืองนะครับ อย่างเถื่อน อันนี้บอสเหมือนเหมือนจะตุยแล้วนะครับแต่ไม่ตุยง่ายๆนะครับ
行くぞ。
อ้าวบอสเบรกว่ะแตกเลยเรียบร้อย จบเลยปะเนี่ย นี่ไงเห็นไหม <laughs> พอบอสแตกปุ๊บอะครับ บอสแตกปุ๊บก็ง่ายเลยครับจริงๆบอสตัวเนี้ยถ้าถ้าเราเล่นไม่ถูกธาตุเนาะแล้วเบรกบอสไม่ได้บอสมันจะฮิวด้วยนะครับเออมันมีความยากตรงนี้แหละนะครับเนี่ยอันนี้คือง่ายเลย ง่ายแบบ easy <laughs> เออลงมาเหมือนเป็น easy mode โอเคบอสตัวแรกผ่านไปนะครับอ่าเดี๋ยวดูด่านที่สอง อันนี้เหมือนเดิมนะ ผมจะไม่กดอะไรเลยนะครับ auto ล้วนๆ เออ อ่ะ รอบแรกก็คือ เออจะมีสอง wave เหมือนกันครับ wave แรกจะเป็นกีกี้นะครับ ตัวกีกี้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอไปนะครับ
反撃。
อันนี้ผมใช้เป็นซากันนะครับ กับเกนเนาะ เกนนารุมินะครับ สองตัวนี้คือตรงธาตุเลยนะครับ ตรงธาตุแล้วก็ เอ่อ บอสของ บอสของด่านสองเนี่ย มันจะมีความยากนิดนึงนะครับ เอ่อ ตัวละครที่จะเอาลงมาสู้เนี่ย จริงๆ ถ้าไม่ใช้ซากันได้ไหมได้ได้นะครับ จริงๆจะบอกว่าไม่ใช้ซากันก็ได้ แต่ว่าเราจะผสมธาตุค่อนข้างยากแหละนะครับ เพราะว่าบอสของด่านสองเนี่ย มันต้องใช้หลายธาตุในการเบรกนะครับ อ่า เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดู ถือว่ายากนะครับ ด่านสองเนี่ยยากเลย
シールド展開。
โอเค เดี๋ยวเราจัดการกีโอ้ติดคี <laughs> ติดคีช่ำๆโอ้ถูกผมต้องเปิดสกันตีหกแล้วมั้งเนี่ย เออ สงสัยน่าจะต้องปลดหกนะครับ ตอนนี้ผมปลดหนึ่งนะ ปลดหนึ่งเหมือนเดิมเลยนะครับ ยังไม่ได้ไปทำอะไรมาเพิ่ม อ่ะโอเค
やりました。
ติดคีรัวเลยว่ะ <laughs> เหมือนล่อซื้อยังไงไม่รู้ ปกติตอนผมเล่นเองมันไม่ค่อยติดคีนะ อ่า นี่บอสมาแล้วครับ บอสมาแล้ว อันนี้เป็นบอสเนื้อเรื่องของ ของอะไรนะ chapter สามใช่ไหม เออ ผมเห็นมีคนพิมพ์ขิงอยู่ว่า เอ้ย บอสตัวนี้ทำไมใน chapter สามมันกักจังวะ โอ้โห แต่ใน Fierce Battle จำกัดเวลานี้โคตรเก่งนะครับ บอกเลย เนี่ยแล้วเห็นไหมครับ บอสข้างบนเนี่ยครับ กว่าจะเบรกได้เนี่ยยากนะครับ เบรกยากมาก บอสตัวเนี้ย แต่เราเบรกได้ด้วยสองคนนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองดู คือบอสต้องใช้สามธาตุในการเบรกเลยครับ
突入。
อ่านี่ก็คือมีมีหมัดใช่ไหมมีหมัดมีดอกไม้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายม่วงๆมันคือธาตุนะครับ เออธาตุก็อย่างซากันจะมีธาตุไฟใช่ไหมครับ ก็จะเบรกไอ้ตรงสีม่วงๆได้นะครับ
シールド展開。
โอ้รอบนี้เบรกไวนะเนี่ยไวกว่าตอนผมเล่นรอบแรก
やりました。
เนี่ยครับ จะแตกแล้วครับ
傷つけさせない。
เหลือนิดเดียว
守り通す。
อ๋อแต่ซากันเขาก็จะมี buff ด้วยไง มีจะบางจังหวะเขา buff แต่ไม่เป็นไรครับ สุดท้ายเดี๋ยวเราจะเบรกได้อยู่ดี อ่าบอสมีเผาไหม้ด้วยนะครับ โดนเผาไหม้จากซากันไปด้วย
お返しです。
ปึ้ง โอ้ไม่ติดเลยว่ะ ไม่ติดเบรกเลย อ่า ติดแล้วนะครับ โอเค เหลืออย่างละหนึ่ง
心配無用。反撃します。
โอ้แต่ถ้าถ้าดูเกนนี่คือเลือดเหลือไม่ถึงครึ่งเลย <laughs> ตึงๆมืออยู่เหมือนกันอ่ะ มาแล้วเกนหวด ulti ไป
突入。
เบรกดอกไม้แล้วนะครับอ่าเบรกธาตุเรียบร้อยเห็นไหมบอสเบรกแล้วครับ เบรกแล้วมี follow ด้วยโอ้โห ulti มาพอดีอีกนะครับจบ <laughs> easy เออ
シールド展開。撃破。
โอเคตุยเลยนะครับโดนโดน ulti แล้วก็เบรกด้วยเนาะเออเรียบร้อยนะครับอ่ะ
よかった、
เนี่ยครับ
守れた。
ก็แนะนำถ้าใครมีตัวใหม่นะ ก็จะง่ายเนี่ยครับจะผ่านทุกเงื่อนไขของด่านเลยนะครับอันนี้ง่ายๆเลยอืม โอเคก็เท่านี้นะครับของ Fierce Battle เนาะก็จะได้ครบแปดร้อยเพชรนะครับเล่นให้ครบสิบห้าด่านเนาะส่วนด่านเอ่อหนึ่งถึงสิบสี่เนี่ยผมลองแล้วไม่ยากครับไม่ยากมากก็คือเล่นเหมือน Fierce Battle ปกติได้เลยนะครับก็ผ่านผ่านง่ายๆจริงๆเซตทีมแบบแบบนี้เลยก็ได้ครับไม่ต่างกันนะครับแต่ว่าเออให้สังเกตบอสดีๆนะครับเพราะว่าบอสมันจะไม่เหมือนกันนะในในแต่ละด่านนะครับในการถ้าเราเบรกเอ่อบอสได้เร็วนะครับมันก็จะง่ายนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะเก็บเพชรกันได้ครบนะครับเออไม่พลาดกันแล้วก็ผ่าน Fierce Battle แบบจำกัดเวลากันได้เร็วๆนะครับโอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับแล้วก็ใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจคนละหนึ่งทีนะครับแล้วก็กด Subscribe ไว้เวลาที่ขึ้นไลฟ์หรือว่ามีคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ